สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ที่รักทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนนะคะ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 แอดได้นำคำอวยพรของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพรวันตรุษจีน ปีฉลู พ.ศ. 2564 ให้กับประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะ พรพระราชทานวันตรุษจีนปีนี้เป็นลายพระหัตถ์ภาษาจีน 4 คำคือ นิ้ว ชี้ ชง เทียน ว่าฉลู พยอง ทะยานสู่ฟ้า หมายถึงกิจการรุ่งเรืองเฟื่องฟู ผู้ที่ได้รับพระราชทานพรนี้ทุกคน จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าจะประกอบกิจการใดๆ กิจการนั้นๆก็จะสำเร็จลุล่วงและเฟื่องฟู และสำเร็จลุล่วงสมประสงค์ทุกประการ ค่ะ นั่นก็คือพระพรนะคะ จากสมเด็จกรมพระเทพนะคะ ในวันตรุษจีนนะคะ 12 กุมภาพันธ์ 2564 เฮงเฮงรวยรวยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ